สวัสดีชาว MaKornKae ทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพับกบ เอ้ย พบกับ เอ้ย ถูกแล้ว จะพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับคาเฟ่ที่มีความครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร เครื่องดื่ม สนามเด็กเล่น และฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ สไตล์ชนบทของฝรั่งเศส กับ อะลาคัมปาน นาจอมเทียนพัทยา พอมาถึงคาเฟ่ก็หาที่จอดรถกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ เราเข้ามาโซนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเจอ Shop and Gallery ที่นี่นะครับก็จะมีเบเกอรี่หลากหลายแบบน่ากินสุดๆไปเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีพวกของตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามจานไหแจกัน และของตกแต่งอื่นๆอีกมากมาย ให้เลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยจ้า และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน Shop and Gallery นะครับ ถัดจาก Shop and Gallery นะครับ ก็จะมีการจำลองโบสถ์บ้านบาทหลวง บ้านชาวนา ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในชนบทของฝรั่งเศสเลยนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าไม่เหมือนก็อากาศนั่นเองนะครับ มันช่างร้อนจะเหลือเกินละครับท่านผู้ชม บริเวณตรงกลางก็จะมีลานอเนกประสงค์ สนามเด็กเล่น ให้พาลูกหลานมาเล่นสนุกกันได้ที่นี่เลยละครับ ถัดไปก็จะมีฟาร์มปลูกพืช ฟาร์มเลี้ยงสัตว์แนวเกษตรกรรม เราสามารถให้อาหารสัตว์ได้อีกด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะ จะมีฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นโซนที่เด็กๆน่าจะชอบอีกโซนหนึ่งนะครับ สามารถให้อาหารน้องสัตว์ได้แบบใกล้ชิดเลย เสียค่าอาหารอย่างละ ยี่สิบ บาท
นุชนุชให้อาหารข้าหน่อยข้าหิวเหลือเกินร้อนก็ร้อนหิวก็หิว โอ้ขอบใจมากเลยนั่นนุชเป็นคนดี เป็นคนหล่อ เป็นคนเท่สุดจริง
ไก่ไหมครับไก่ไก่ตัวละยี่สิบสามตัวหกสิบจับไปได้เลยไก่
แพะแพะฉันอยากกินนมแพะ แพะ แพะ
สรุปว่าโซนนี้เด็กหรือว่าผมชอบกันแน่ <laughs> ครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราให้อาหารเจ้าสัตว์แล้วนะครับ เราก็เริ่มหิวกันแล้วข้าเริ่มหิวแล้วนะครับ ได้เวลาให้อาหารตัวเองบ้างแล้วนะครับ มากันที่นี่เลยครับ โซนที่เรียกว่าโซนอาหารไทยอีสานนะครับ มีชื่อว่าส้มตำวิลล่า ถือเป็นอาหารจานโปรดสำหรับคนไทยที่นำเสนอในบรรยากาศแบบโบสถ์เก่ายุโรปคลาสสิก ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ที่นี่นะครับ มีอาหารให้เลือกกว่า สี่สิบ ชนิด ทั้งส้มตำ ทั้งทอด ทั้งปิ้ง ทั้งย่าง ลาบน้ำตก และกับข้าวนะครับ หลังจากทานของคาวเสร็จแล้วมาต่อกันที่ของหวานเลย โบราณว่าไว้ ทานข้าวไม่ทานหวาน สันดานผู้ใดนอ ไม่ใช่ฉัน เพราะฉันจะกิน จัดไปอย่าให้เสียครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่นี่เลยครับ Tea Factory and More ข้างในบรรยากาศสุดคลาสสิกที่ทำให้คนรักชาต้องหลงใหลนะฮะ กับสถาปัตยกรรมตกแต่งที่ดูอบอุ่นนะครับ ข้างในมีมุมถ่ายรูปสวยๆ มีชาหลากหลายรสชาติให้เลือกสรรให้ได้ชิมให้ได้ลองกัน นอกจากชาแล้วทางร้านก็ยังมีพวกเค้ก มีเบเกอรี่ มีกาแฟ มีเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นหลายเมนูอีกด้วยล่ะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน Tea Factory and More นะฮะ ส่วนของหวานวันนี้นะครับ เราได้สั่งเป็นชาเออร์เกรย์ร้อนๆนะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมชาเบาๆ รสชาติดีเลยทีเดียว อีกแก้วจะเป็นชาพีชพร้อมซอฟต์ครีมชีสนะครับ ดื่มแล้วสดชื่นเข้ากันอย่างลงตัวนะฮะ ด้านเบเกอรี่ก็ไม่แพ้กัน เราสั่งเป็นทิมเบอริงยูสุคัสตาร์ดท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลต แล้วก็โรยสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่งอร่อยเข้ากันสุดๆไปเลยแหละครับ ส่วนครัวซองก็จะเป็นชาเขียวและช็อกโกแลตอัลมอนด์นะฮะ อร่อยแบบลงตัวแบบงงอ่ะ อร่อย อร่อยจริง เห็นแล้วก็อยากกินอีกเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาคาเฟ่ที่มีครบทุกมิติทั้งอาหารคาว อาหารหวาน สนามเด็กเล่น ฟาร์มพืช ฟาร์มสัตว์ แล้วก็ที่ถ่ายรูปหลากหลายมุมนะครับ บรรยากาศอบอุ่นนะครับ เหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัย ก็สามารถแวะเวียนมาเยือนได้ที่อะลาคัมปานนาจอมเทียนพัทยานะครับสำหรับวันนี้ MaKornKae อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ